ถ่ายว่าถ่ายว่าถ่ายน้องขึ้นมาจะลงไลน์กลุ่มนั่นแหละค่ะ
รับไม่ได้ ก็เลยเหมือนโดนยึดไป ตรงเนี้ยโดนยึดทั้งเงินทั้งสลาก
จดหมายเข้าไป ให้เวลาเขา30 วัน มาชี้แจงแล้วค่อยตัดเขาถูกไหมคะ แต่นี่คือคุณตัดเขาเลย และทีนี้การทำคำร้องเนี่ยไม่ใช่30 วัน 3 เดือนแล้วยังไม่ได้คำตอบ เป็นไปได้เหรอคะว่า ยื่นคำร้องไป 3,000 คน คืนมา60 คนบอกติดโควิด60 คน ถ้ามองมันเป็นเรื่องตลกมากเลยนะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับใน